แนะนำ Ai ช่วยเปลี่ยนคลิป Youtube ยาวๆ ให้กลายเป็นคลิป Tiktok ซึ่ง Ai ตัวนี้นะครับจะช่วยให้ Content Creator นะครับทำการขยายช่องทางได้เร็วมากๆครับ โดยเว็บ Ai ตัวนี้มีชื่อว่า Opus Clip นะครับ พิมพ์ตามนี้เข้าไปใน Google ได้เลยนะครับอ่าวิธีการใช้งานนะครับก็คือเราสามารถ copy link นะครับจะเป็นคลิป Youtube หรือว่าคลิปอะไรก็ได้นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด get clip for free จากนั้นรอไม่นานนะครับ เราก็จะได้คลิปตามนี้ออกมาเลยนะครับ สังเกตว่ามันก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับเนี่ยครับความยาวไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ คือคลิป Youtube ที่ผมอัพเข้าไปอ่ะยาวหลายนาทีเลยนะครับ แต่เนี้ยมันก็จะมาคัดให้เป็นคลิปสั้นนะครับสำหรับเอาไปลง Tiktok ได้นะครับ ด้านข้างก็จะมีสคริปต์ให้ด้วยนะครับ ว่าในคลิปเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ โดยรวมก็จะทำให้ content creator นะครับที่เป็นสายยูทูบเบอร์อยู่แล้วเนี่ยสามารถมาเป็น TikToker ได้เร็วมากนะครับ อย่างที่หลายท่านทราบกันดีว่าการจะทำช่องให้โตเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพคลิปนะครับ คูณกับจำนวนคลิปครับ ซึ่งตัว Ai ตัวเนี้ยสามารถช่วยเรื่องของการเพิ่มจำนวนคลิปได้ดีมากๆครับ โดยตอนนี้ยังรองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมว่าภาษาไทยตามมาในไม่ช้าแน่นอนครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะเหมือนเว็บ Ai ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็น freemium ครับ เราทดลองใช้แรกๆ ใช้ยังไม่เยอะนะมันก็จะฟรีนะครับ แต่ถ้าอยากใช้ฟีเจอร์ที่ล้ำขึ้นไปอีกนะครับ หรือใช้แบบเยอะๆทำงานจริงจังเลยครับ เราก็ต้องยอมจ่ายเงินซื้อพรีเมียมเขานะครับ นอกจากนี้ยังมี Ai ดีๆ อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ช่วยเราทำธุรกิจง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ท่านใดที่สนใจการอบรมใช้ Ai เพื่อธุรกิจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยครับ